ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป คือช่วงเวลาของการกล่อม กล่อมท่านที่ตื่นกลางดึก และไม่สามารถนอนหลับต่อไปได้ หากตื่นกลางดึก และไม่สามารถนอนหลับต่อได้ ขอจงอย่าหงุดหงิด หรือรู้สึกไม่ดี ให้คิดว่าดีเหมือนกัน จะได้นอนสมาธิ โชคดีมากเลย ที่เราจะได้ฝึกนอนสมาธิ นอนบนเตียงให้เรียบร้อย และบอกกับตัวเองว่า ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เป็นช่วงเวลาที่เราพร้อมในการที่จะพัก พักเพื่อฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจของเรา หลับตาลงเบาๆ รับรู้ว่าขณะนี้เรากำลังนอนอยู่บนเตียง หากไม่มีปัญหาที่หัวเข่าและข้อสะโพก ค่อยๆงอเข่าทั้งสองข้างเข้าหาลำตัว กอดเข่าไว้หลวมๆสบายๆ รับรู้ว่าขณะนี้หน้าขาชิดกับที่บริเวณท้องของเรา และรับรู้การหายใจเข้าและออก ไม่ต้องออกแรงใดๆ แค่รับรู้ว่าเรากำลังฝึกการหายใจระดับท้อง และรู้ว่าขณะนี้เรากำลังนอนกอดเข่าสบายๆ บางท่านที่หลับไม่สบาย เพราะว่ามันมีลมในท้องเยอะ ท่านี้จะช่วยขับลม ค่อยๆคลายท่าช้าๆ ปล่อยมือวางไว้ที่ข้างร่างกาย ค่อยๆเหยียดขาทั้งสองข้าง รับรู้ว่าขณะนี้ขาทั้งสองข้าง วางไว้ที่พื้นที่นอนของเรา รับรู้ว่าขณะนี้เรากำลังนอนหงาย รับรู้ว่าขณะนี้มีพลังงานไหลเวียนที่ขาทั้งสองข้างของเรา นำมือมาวางไว้ที่ท้อง และอยู่กับลมหายใจเข้าออกของเรา รับรู้ว่าเวลาที่เราหายใจเข้าท้องของเราขยาย เวลาที่เราหายใจออกท้องของเราค่อยๆลดลง หายใจเข้าออกเช่นนี้ไปเรื่อยๆ นี่คือการฝึกการหายใจระดับท้องในท่าขับลม ขอให้ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ค่อยๆงอเข่าเข้ามา ชิดกับบริเวณลำตัว มือกอดเข่าหลวมๆ รับรู้ว่าขณะนี้หน้าขาทั้งสองข้างชิดกับที่บริเวณท้องของเรา และเรารู้ว่าท้องของเรามีการเคลื่อนไหว เวลาที่เราหายใจเข้า ท้องของเราขยาย เวลาที่เราหายใจออก ท้องของเราค่อยๆยุบลงไป หายใจเข้าออกสบายๆ เสียงนี้คือเสียงที่ชี้นำเท่านั้น ขอให้เราเรียนรู้ในการที่จะอยู่กับลมหายใจเข้าและออกของเรา การเคลื่อนไหวที่ท้องมีความสัมพันธ์กับลมหายใจเข้าออกของเรา เวลาหายใจเข้าก็รู้ว่าท้องของเราขยาย เวลาที่เราหายใจออกก็รู้ว่าท้องของเรายุบลง ท่านใดที่รู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวก็คลายท่าไปได้ อยู่กับลมหายใจเข้าและออก รับรู้การขยับที่ท้องของเรา หายใจเข้าก็รู้ว่าท้องขยาย เวลาที่เราหายใจออกก็รับรู้ว่าท้องของเราค่อยๆลดลง จากนั้นค่อยๆคลายท่า ด้วยการปล่อยมือ ออกจากเข่าที่กอดไว้ ค่อยๆวางมือไว้ที่ข้างร่างกายหงายมือ ค่อยๆเหยียดขาทั้งสองข้างลงที่พื้นที่นอนของเรา รับรู้ว่าขณะนี้ขาทั้งสองข้าง วางอยู่ที่นอนของเรา รับรู้ว่าขณะนี้มีพลังงานไหลเวียนที่ขาท่อนบน ขาท่อนล่าง เท้า และนิ้วเท้าทุกนิ้วของเรา หายใจเข้าออกให้สบาย รับรู้ ถึงความรู้สึกที่สบายที่เกิดขึ้นณขณะนี้ นำมือมาวางไว้ที่ท้องของเรา และอยู่กับลมหายใจเข้าและออก รับรู้ว่าเวลาที่เราหายใจเข้าท้องของเราขยาย เวลาที่เราหายใจออก ท้องของเรา ก็ค่อยๆยุบลงไป หายใจเข้าออกเช่นนี้ไปเรื่อยๆ หากเราจะหลับในขณะที่เราฝึกการหายใจระดับท้อง ก็สามารถหลับได้เลยไม่ใช่เรื่องผิดอะไร หากไม่หลับอย่ารู้สึกหงุดหงิด ให้คิดว่าโชคดีที่เราได้ฝึกการหายใจระดับท้อง เพราะมันมีประโยชน์มาก การหายใจระดับท้องช่วยให้เรา หายใจเข้าออกได้ดีขึ้น ได้มีสติรู้ อยู่กับทุกลมหายใจเข้าออกของเรา เป็นการฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะที่ดีมากๆ จากนั้นปล่อยมือทั้งสองข้างวางไว้ที่ข้างร่างกาย งอเข่าทั้งสองข้างเข้าหาลำตัว กอดเข่าไว้หลวมๆ สบายๆ หายใจเข้าออกให้สบาย และรับรู้ว่าขณะนี้ หน้าขาของเราสัมผัสกับที่บริเวณหน้าท้องของเรา และรับรู้การขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวที่บริเวณท้องของเรา เวลาหายใจเข้าก็รู้ว่าเราท้องขยาย เวลาที่เราหายใจออก ก็รู้ว่าท้องของเราค่อยๆยุบลงไป ในขณะที่ฝึก ต้องรู้สึกสบาย ถ้ารู้สึกอึดอัด สามารถคลายท่าได้ด้วยตัวเอง เสียงนี้คือเสียงที่ชี้นำเท่านั้น ขอให้เรียนรู้ที่จะฝึกด้วยตัวเอง เพื่อเพิ่มความผ่อนคลาย เพิ่มความสบาย ก่อนที่เราจะนอน อยู่กับลมหายใจเข้าออก อยู่กับการเคลื่อนไหวที่ท้อง เวลาหายใจเข้าก็รู้ว่าท้องขยาย เวลาที่เราหายใจออกก็รู้ว่าท้องของเรายุบลงไป สบายๆ จากนั้นคลายท่า ปล่อยมือวางไว้ที่ข้างร่างกายหงายมือ สังเกตความรู้สึกผ่อนคลายที่มือและนิ้วทุกนิ้วของเรา ค่อยๆเหยียดขาทั้งสองข้างลงกับพื้นที่นอนของเรา แยกเท้าห่างออกจากกันเล็กน้อย และสังเกตความรู้สึกผ่อนคลาย ความรู้สึกสบายที่ขาทั้งสองข้างของเรา สังเกตความรู้สึกสบายที่อวัยวะในช่องท้องของเรา รับรู้ความรู้สึกสบายที่เกิดขึ้นการฝึกการหายใจระดับท้องช่วยให้เราหายใจเข้าออกอย่างเต็มที่ จะช่วยให้ระบบการหายใจของเราทำงานดีขึ้น เวลาที่เราหายใจออกได้ยาวๆ จะช่วยให้เราผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น การหายใจระดับท้องเป็นการฝึกให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ ทำให้จิตใจของเราสงบและสบาย นำมือวางไว้ที่ท้อง และรับรู้การเคลื่อนไหวที่ท้องของเรา เวลาที่เราหายใจเข้าก็รู้ว่าท้องของเราขยาย เวลาที่เราผ่อนลมหายใจออกช้าๆ สังเกตว่าท้องของเราก็ค่อยๆยุบลงสบายๆ นี่คือธรรมชาติ สังเกตความสัมพันธ์ ของการเคลื่อนไหวที่ท้อง และการหายใจเข้าออกของเราเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ขณะนี้เรากำลังฝึกการหายใจระดับท้องด้วยตัวเอง มีสติรู้ อยู่กับการหายใจ เวลาหายใจเข้าก็รู้ว่าท้องของเราขยาย เวลาที่เราหายใจออกก็รู้ว่าท้องของเราค่อยๆยุบลงไป ทำเช่นนี้ด้วยตัวเองไปเรื่อยๆ มีสติรู้ อยู่กับทุกลมหายใจเข้าออก ด้วยความรู้สึกผ่อนคลาย ด้วยความรู้สึกสบาย หากจิตใจของเราไปคิดเรื่องอื่นใด ก็แค่เรียนรู้ รับรู้ และดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันของเรา คือทุกลมหายใจของเรา เวลาหายใจเข้า ก็รับรู้ว่าท้องของเราพอง และเวลาที่เราหายใจออก ก็รับรู้ว่าท้องของเราค่อยๆยุบลง หายใจเข้าออกสบายๆ เช่นนี้ไปเรื่อยๆ จากนั้นปล่อยมือวางไว้ที่ข้างร่างกายของเรา หงายมือให้รู้สึกสบายๆ รับรู้ว่าขณะนี้เรากำลังนอนหงายอยู่บนเตี ยง แยกเท้าห่างออกจากกันเล็กน้อย รับรู้ว่าหลังศีรษะสัมผัสกับหมอน รับรู้ว่าแผ่นหลัง ก้น ขาด้านหลัง ข้างๆเท้า สัมผัสกับที่นอน รับรู้ว่าขณะนี้ ร่างกายและจิตใจของเราเต็มเปี่ยมไปด้วยความสงบ เต็มเปี่ยมไปด้วยความผ่อนคลาย ให้ทุกลมหายใจของเรา นำพลังแห่งความผ่อนคลายเข้าสู่ทั้งร่างกายและจิตใจเมื่อเราหายใจเข้า และเวลาที่เราหายใจออก จินตนาการว่าลมหายใจออกของเรานั้น นำพาความทุกข์ ความเครียด ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ออกมากับลมหายใจออกของเรา เราจะยิ่งรู้สึกเบา โล่ง และสบายเพิ่มมากขึ้น นี่คือจินตนาการทางบวก สำหรับท่านที่รู้สึก ตึงเครียด รับรู้ว่าขณะนี้ ถึงเวลาที่ร่างกายของเรา จะได้พัก เป็นการพักเพื่อฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจของเรา รับรู้ว่าขณะนี้ ทั่วทุกส่วนในร่างกายของเราผ่อนคลาย เราผ่อนคลายตั้งแต่ศีรษะ จรดปลายเท้า บัดนี้ กล้ามเนื้อ ทั่วที่บริเวณใบหน้าของเราผ่อนคลาย หน้าผาก คิ้ว เปลือกตา ลูกในตา ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อที่บริเวณขมับทั้งสองข้าง ใต้ตาทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อที่แก้มทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย จมูก สันจมูก ทุกส่วนในโพรงจมูก ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อที่เหนือริมฝีปากบน ริมฝีปากบน ริมฝีปากล่าง กล้ามเนื้อใต้ริมฝีปากล่าง ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อที่บริเวณคาง ใต้คาง ผ่อนคลาย ทุกส่วนในช่องปาก ผ่อนคลาย ใบหูทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อที่บริเวณลำคอด้านหน้า ลำคอด้านข้าง และลำคอด้านหลัง ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อที่บริเวณลำตัวด้านหน้า สีข้างทั้งสองข้าง และแผ่นหลังทั้งแผ่นผ่อนคลาย กล้ามเนื้อที่บริเวณท้อง ท้องน้อย สะโพกบน สะโพกล่าง ก้น ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อที่บริเวณ บ่า ไหล่ สะบัก ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อที่แขนท่อนบน แขนท่อนล่าง มือ และนิ้วทุกนิ้ว ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อที่ขาทั้งสองข้าง เท้าทั้งสองข้าง และนิ้วเท้าทุกนิ้วผ่อนคลาย รับรู้ว่าขณะนี้ กล้ามเนื้อทุกมัด ผ่อนคลาย เส้นเอ็นทุกเส้นผ่อนคลาย กระดูกทุกข้อ ผ่อนคลาย เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเรา ผ่อนคลาย บัดนี้ทั่วทุกส่วนในร่างกายของเรา ผ่อนคลาย ร่างกายและจิตใจของเรา มีความสัมพันธ์ต่อกัน เมื่อร่างกายผ่อนคลาย จิตใจของเรา ก็พลอยผ่อนคลายตามไปด้วย ลมหายใจ เป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างร่างกายกับจิตใจ สูดลมหายใจเข้าให้จินตนาการว่าขณะนี้พลังแห่งความผ่อนคลายเข้าสู่ทั้งร่างกายและจิตใจในขณะที่เราหายใจเข้า และเวลาที่เราหายใจออก เราจะยิ่งรู้สึกผ่อนคลายเบา โล่งสบายเพิ่มมากขึ้น รับรู้ถึงความรู้สึกสบายที่เกิดขึ้นณขณะนี้ ให้ทุกลมหายใจ เยียวยาทั้งร่างกายและจิตใจของเรา ให้ทุกลมหายใจ ฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจของเรา ขอบคุณทุกลมหายใจเข้าออก ที่ช่วยฟื้นฟูและเยียวยาทั้งร่างกายและจิตใจของเรา เห็นภาพที่เราหลับสบาย หลับดี มีความสุข เห็นภาพที่เราหลับดีมีคุณภาพ รับรู้ถึงความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นณขณะนี้ การหลับครั้งนี้เป็นการหลับเพื่อฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจของเรา และเมื่อร่างกายของเราหลับอย่างเต็มที่แล้ว ก็จะพร้อมตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึก มีความสุข สดชื่น และมีพลัง ตั้งเวลาที่เราต้องการจะตื่นด้วยตัวเอง และเห็นภาพที่เราตื่นด้วยตัวเอง เมื่อเรานอนอย่างเต็มที่แล้ว ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่มีความสุข สดชื่น และมีพลัง